ทุกคนเดี๋ยวเราเติมตังมาอีกแป๊บหนึ่งเหลืออีกสามสิบทุกคนเติมเสร็จแล้วแป๊บหนึ่ง เราเอามาเพิ่มอีกสองร้อยยี่สิบใบ วันนี้คัดเอาโค้ดมาฝากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมโค้ดสตรีมเมอร์นะคะก็เอาโค้ดมาฝาก PuddingKat ค่ะ ก็สามารถกดลิงก์ใน description หรือว่าสแกนเนี่ยเพื่อเข้าไปเติมโค้ดได้เลย จะได้ของทั้งหมดตามที่ขึ้นในหน้าจอเลยนะคะ ปังสุดๆ โอเคงั้นทุกคนโหวตลมเราเปิดกาโร่ดีกว่า <laughs> หยอกหยอกเปิดนี่ก็ได้ งั้นคัดเปิดฟุบุกิเลยกันเนาะเอาให้ได้หนึ่งตัวก่อนดีกว่าเนาะ ไป กดไปแล้วอะดิ สีม่วงปะเนี่ย ปล้นจากแชทค่ะ กดไปแล้วสิบนะเนี่ยใครมาเปลี่ยนตอนนี้ตีมือหักเลยนะโอเคขอให้ได้สักหนึ่งตัวก่อน เอาเขาโหวตตู้น้ำจริงปะเนี่ย เขาโหวตตู้น้ำจริงปะเนี่ย แต่ว่าใครเห็นคนพิมพ์ลมลมลมนะเว้ยแต่แม่งไม่มาว่ะ หรือว่าตัวใครไม่ค่อยถูกชะตากับผู้หญิงวะ ยังไม่มาเลยอะเรากดผิดตู้ปะเนี่ย อันนี้คือตู้สามดาวหรือเปล่าคะฮัลโหล ฮัลโหล Summoner War Chronicle อันนี้เป็นตู้สามดาวหรือเปล่าเธอดูเธอดู ฟ้าล้วนเลยนี่ มาจ้ามาจ้า โอเคเราจะไม่กดดันใครก็ได้พิมพ์ขำๆให้แคทหน่อยรอแฟนซายใหม่อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยได้มูเมนไรเดอร์ฟรีจากตู้ เธอแป๊บหนึ่งนะเราขอทำใจแป๊บหนึ่งเรารู้สึกตึงๆตอนนี้แปดสิบโลแล้วอะ What happened is the lucky in the world ไม่ไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นถ้าดวงดีต้องได้ฟุบุกิสองตัวพร้อมกัน เฮ้ยได้มูเมนสองว่ะ มูเมนมาสองแล้วอะคือคือดวงดีใช่ไหมไม่ต้องแลกเดี๋ยวเอาไปแลกคิงมูเมนสองอะมูเมนนี่ก็ดีเอามาเป็นตัวแทง ไม่มีฟะมาว่ะสีม่วงว่ะทุกคนทุกคนทุกคนสีม่วงแล้วสีม่วงแล้วสีม่วงแล้ว ลุ้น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 ดวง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 มาเร็วดวงดวง ดวงมานี่เร็ว ตัวอะไรอะตัวท้ายเลยเหรอ
私の傘下に入りな。
มาว่ะได้ฟุบุกิพอดีเลยอยากได้ฟุบุกิพอดีเลย มาว่ะ เฮ้ยมาพอดีเลยอันที่ร้อยเปิดกี่ตัวดีนะไปเปิดกาโร่ต่อเลยดีไหม เฮ้ยเราได้แล้วหนึ่งตัวว่ะ ทุกคนคอมเมนต์ดีใจกับเราได้นะครับ ทุกคนทุกคนก็จะเห็นว่าเราผอมลงช่วงนี้ เพราะว่าอดตังมา อย่างที่เราบอกไปการมาเติมกาชา Summoners War มีแต่ข้อดี อันดับแรกเราผอมลง อันดับสองเราก็ผอมลงอีก เราไม่อ้วน เราดูหุ่นดี เฮ้ย เราจะไปเปิดเอา awake สักหนึ่งเพิ่ม แต่ขอดูแป๊บนึงนะ ตอนนี้เราเหลืออีกสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอัน โอเค กาโร่ต่อก็ได้ เขาบอกกาโร่กันเอาไป นี่คือเอาใจคนอื่นมากเลยนะเนี่ย แต่จริงๆก็อยากได้เหมือนกัน สีม่วงปะเนี่ย เอานึกว่าสีม่วง ดึกแล้วอย่าพูดถึงของกิน เพราะของกินมันอยู่ใกล้ๆ ขอมาก่อนได้ไหม ขอมาก่อนการันตี ใช่ ฉันมีขนมอยู่ข้างๆ เตอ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  วิมาว่ะ ทุกคนวันนี้อาจจะเรียกว่าวัน PuddingKat ก็ได้นะ คนว่าไง พอแล้วอิ่มมาก เมื่อกี้กินไปเยอะมากเว้ย
One can stop you.
เอ้า กดผิดตู้ปะนี่ โอ้โห โอ้ เปอร์เซ็นต์ได้ก็โคตรน้อย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่ยังจะมา ป้า มาว่ะ มันคงไม่หลุดต่อแล้วแหละ คงไม่หลุดต่อแล้วแหละ คือ คือบางทีเราเห็นสีม่วงเว้ย เราอยากจะดีใจแต่แบบแม่งดีใจไม่สุดว่ะ ขอดูตัวก่อน มาสองเปล่า ห้าดาวสองตัวเปล่า เอาว่ะ แม่งมาอีกตัวนี้คือจบเลยนะ ปิดคอมทิ้งเลยนะ หยอกหยอกไม่ขนาดนั้น เฮ้ยมาว่ะ เกาโล่ว่ะ ได้เทสพอดีเลย เฮ้ย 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 เรียกผมว่า PuddingKat นักกาชาครับ <laughs> เฮ้ย วันนี้มันเป็นวันของเราอยู่นะ สี่สิบโลได้แล้วอะเอาไงต่อดี อ่ะ เปิดกาโร่ต่อก็ได้ อาจจะตัวต่อไปมาก็ได้นะ เอาจริง เนี่ย ตัวต่อไปสีม่วง ชัวร์เลย สีม่วงปะเนี่ย ม่วง น่าจะหมด เขย่า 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 พอพอลิงอะพอได้แล้ว ลิซ่าดมืดมาเยอะว่ะ เออเราต้องพูดเยอะๆว่ะทำเป็นทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนแบบว่า ทำเป็นเนียนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แล้วมันจะมาเว้ย อีกสิบนี่กดทีละสิบครั้งละหกร้อยขอกินขนมหน่อย หาขนมสีม่วง ขนมม่วงไม่มีแล้วว่าเหลือแต่ชมพูอ่ะทำไงดี กำหมัดกำหมัดกำหมัด ต้องเปลี่ยนหน้าจอโฟนเป็นสีม่วงสายมูแล้วว่ะเออว่ะหน้าจอตอนนี้เราเป็นสีอะไรวะ เราเป็นรูปแมวตัวอ้วนสีขาวน้ำตาล ตอบไปแล้ว ตอบแล้ว เปิดไปแล้ว ได้ เปิดไปจน เจนอสได้เจนอสสี่ตัว Atomic หนึ่งตัว ฟุบุกิหนึ่ง กาโร่หนึ่งตัวแล้วก็ได้ หลุดเลทอีกสองใช่ปะวะหลุดเลทสองปะ เออมีตัวระเบิดลมแล้วก็อักไฟแม่งหลุดเลทมา ประมาณนี้ อ๋ออยากดูรีวิว skill แบบละเอียด ถ้าสมมติคัดพูดไม่ครบ ดูแบบละเอียดทุกตัวเลยก็คัดปักลิงก์ไว้ใน description นะครับ สามารถไปดูได้หลังจบไลฟ์นะครับ สรุป skill ของทุกตัวทั้งหมดเลยแล้วก็ recommend ในมุมมองมองแต่ skill ตอนนั้นยังไม่ได้ test ตัว เปิดเยอะดิ ตามชื่อคลิปปะโท ตามชื่อคลิป เปิดไปเยอะ เปิดไปเยอะ โอเค เดี๋ยวเราเอากาโร่อีกหนึ่ง ตอนนี้เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดใช้ไปเจ็ดร้อยอันแหละ ตอนนี้เราได้นี่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิด เลือกกาโร่มาก่อนนะคะ วันนี้ดูคลิปมาบอกว่าดีมากเลยขอบคุณมากๆครับ มีทำคลิปหลายอันเลยก็สามารถดูในช่องได้นะ เป็นคลิปเนื้อหาพยายามแบบ
人生最後の全力を出すぞ。
นั่งคิดวิเคราะห์เองหลายอันเลย Silverfang มาวะ มันไม่มีเสียงพูดอะ
悪を執行する。
โอเค ควรจะให้เราเปิดเพิ่มไหมเพราะเราจะกดออกไปเติม หรือว่าจะให้เราเปิด เปิด เปิดไปเช็ค งั้นเราเปิดฟุบุกิต่ออีกนิดนึงแล้วกัน เราเหลืออีกเจ็ดสิบเจ็ดใบ เผื่อได้ก่อน แล้วค่อยเติม งั้นเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนแล้วกัน เปิดไปก่อนว่ะ ทำไมเราพูดง่ายจังอะโถ มากดเลยแล้วกันเผื่อมาเลย ม่วงหรือเปล่าม่วงหรือเปล่า สรุปเราต้องไปเปิดแพ็คสามร้อยยี่สิบเก้าเพิ่มนิดนึงถูกปะ มันได้สิบห้าใบ ลองคูณก่อนก็น่าจะเติมสองแพ็คประมาณหกร้อยอย่างเงี้ย เออนั่นก็ต้องเติม skill สอง มูเมนไรเดอร์นี่ได้สามสามรอบแล้วนะ Tatsumaki อยากได้ฟุบุกิอ่ะ ฟุบุกิแล้วกันนะ อืม มีใครแอบซับแช่งคันปะเนี่ยอ่านก่อน ไม่มี รู้สึกหลอนๆพอและอิ่ม มาก่อนเถอะ จะหมดแล้ว อันสุดท้ายขอให้มาเถอะสิบอัน รถขนเกลือจะคว่ำหน้าบ้านแล้วค่ะเฮ้ยทำไมใจร้ายอ่ะ ขัดใจว่ะทุกคนเดี๋ยวเราเติมตังมาอีกแป๊บหนึ่งเหลืออีกสามสิบทุกคนเติมเสร็จแล้วแป๊บหนึ่ง ไหนว่าจะเติมสิบกว่าใบทำไมมาเป็นสองร้อยเนี่ยเราเอามาเพิ่มอีกสองร้อยยี่สิบใบโอเคเอาแค่ตอนนี้เราขอแค่อดีตครบก่อนละกันนะมาสามสิบอันมาก่อนสักหนึ่งได้ไหมแทนกำลังใจในการมาแก้สนับสนุนเกมด้วยความรักอะเข้าใจปะ เอาละนะ ใช้วิชามารเปิดแบบนี้ เอาเมื่อกี้ลืมดู ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาไหมอะ ม่วงจ๋ามาหามาม้าหน่อย รอบสุดท้ายขอให้ได้สีม่วงด้วยได้ไหม ใช่ขอบคุณที่มาหากันนะคะ เราว่าดวงวันนี้เราหมดแล้วอะ โอเค แต่จริงๆช่วงแรกก็ดวงดีมากแล้วแหละใช่ถ้าไม่หลุดเลทอีกสองตัวนี่ก็คือได้ ได้อะไรสักอย่างเพิ่มอีก
私の傘下に入りな。
สองตัวเลยนะ ขอเอาเวกฟุบุกิก่อนละกันอยากได้เอาแล้วนะ เดี๋ยวทำรีวิวแม่งทุกคนเลยพอแหละ หมดหมดตัวหมดตัวนี่ได้สองแหละเหลือเจ็ดสิบเจ็ดเดี๋ยวคิดว่าค่อยมาเปิดรวมอีกทีรอบหน้าดีป่ะวะ อ่ะก็ดีห้าดาวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดสักห้าใบเล่นๆเห็นวันนี้ดวงดีเปิดสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวพูดคำว่าดวงดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
I'll burn everything down to the soul.
เปิดใบจริง เปิด ใบจริง อีฟิตไฟ
I'll set your soul on fire.
ฉันรู้สึกว่าไอ้พวกสายธนูสาย assassin อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราตั้งเป็นแบบ arena อะไรเงี้ย เออเราพูดเราพูดถึงในเคส พี วี พี นะ เรารู้สึกว่าถ้าเจอเคสออเบียอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันยืนไม่ได้เลย แต่ไม่รู้ว่ามันมาเมื่อไหร่นะ ขออีกสามอัน ขอให้ได้ตัวดีๆ ในนี้มีแสงมืดไหม
No one can hurt you.
หาอีกแล้วเหรอ อักน้ำมาอีกแล้ว เอาไว้สิบสี่อย่างว่าอักน้ำเนี่ย สิบสองว่าเล่นๆ จริงๆเราเหลืออีกเจ็ดเจ็ดอะเราเหลืออีกเจ็ดสิบเจ็ดค่อยมารวมเปิดรอบหน้าหรือว่าจะเปิดอะไรเพิ่มไหม
You'll get what you wish for.
อุ้ยได้นกแก้วอีกตัวหนึ่งน้องน่ารักมากเอาเวลสิบห้าแล้วปะวะ